ไปด้วยไปด้วย สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง นัสซิ่ง channel นะครับ วันนี้เราก็พาไปตัดกล้วยกันครับ เปิดกระจกก่อน ฮ้อน โอ้ฝนตกเมื่อคืนหนักมากนะครับพี่น้อง
ทั้งวันทั้งคืน
ทั้งวันทั้งคืนโอ้โหดูทาง อันนี้เราก็จะเข้าไปตรงไร่เราก่อนนะครับ แต่ตรงนี้มันไม่ลื่นเนาะ
ลื่นอ๋อลื่นแต่ในไหลเลย
เดี๋ยวไปพาไปดูตรงไร่ครับว่ามันลื่นแค่ไหน ตรงนี้ก็รถวิ่งประจำครับเลยไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ ตอนแรกว่าจะเอารถใหญ่มานะครับแต่ว่า มันเข้าไม่ได้เพราะว่ามันรถใหญ่มันจะลื่นนะครับ เวลาติดมันจะยาก
นี่แหละจะลื่นตรงนี้เลย
นี่ นี่ครับ เริ่มตรงนี้ก็จะลื่นนะครับประมาณตรงนี้ไปถึงนู่นเลยถึงไร่ผมเลยนะครับนี่ โอ้ แต่ยังดีครับที่ว่า มันยังแข็งอยู่ โอ้มีน้ำขังด้วยนะครับนี่
จะให้ไม่ช้ำได้ไงดูทางว่ะ
เราก็ถึงนะครับนี่ปลากล้วยเราอยู่ตรงนู้น ดินกระเด็นเต็มเลย นี่ครับ ถึงละปากกล้วย เราก็จะมาแบกใส่รถนะครับนี่คนตัด
เอาไว้ตรงไหนวะ
นี่รถไถอยู่ช่องนี้ เดินลงก่อน จอดไว้กับรถไว้ ค่อยเอารถไถถอยมา นี่ครับ นี่ ฮะ
รถไถไม่ได้มานี่
หมารถไถดึงรถพิสันอยู่นู่น
ฮะ
ดึงรถพิสันติดอยู่ตรงนั้น
ไปดึงรถ
แมน
ใส่รถไถก่อนเอารถมา เนี่ยพี่เอาตรงนี้ก็ได้
นี่ครับโอ้ดูทางเข้าไหม
เดี๋ยวใส่กระบะรถเอาทีหลัง
อันนี้รถกระบะเข้าไม่ได้นะครับนี่ เข้าได้แต่รถไถ
ตรงนี้นะ
นี่แหละตัดตรงนี้ นั่นแหละเมื่อกี้ก็ไปแล้วเที่ยวหนึ่ง นี่ครับเรา รถไถเรามา ใส่กล้วยนะครับวันนี้ โอ้ทางแฉะมาก เอ้าใครไปติดอีกละ เดี๋ยวพาไปดูครับ โอ้โอ้โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวติดนะ กลับรถเลยกลับรถเลย เอาตูดเข้าอ่ะ เฮ้ย โอ้ โอ้ เฮ้ย นี่แหละครับ แต่งแบบใช้งานได้โอ้โหสุดยอด เย็ด หักออกไปนู่นเลย เอ๊ะแรงว่ะ นี่ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกล้วยเรานะครับว่าสวยงามแค่ไหน นี่ครับ <coughs> กล้วยหอมทอง อันนี้เราก็ ยืม หางเข้ามาครับ นี่ครับยืมเทรลเลอร์เข้ามา ใส่ได้ เทรลเลอร์นี้ใส่ได้ประมาณ60นะครับ น่าจะ60หรือไม่ก็ไม่ถึงเกือบถึงนะครับ นี่ เราก็ต้องแบกออกมานะครับ นี่ กล้วย ช่วงนี้ก็ราคาไม่ค่อยดีเลยครับโควิดโอ้ระบาดหนักมาก ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ